อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
โรม่าใกล้คว้าตัวจอร์จินโญ่ ไวนัลดุม กองกลางชาวดัตช์ของปารีสแซงต์แชร์แมงไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ไวนัลดุม ย้ายมายัง PSG แบบไร้ค่าตัวเมื่อปีที่แล้ว หลังปฏิเสธที่จะขยายสัญญากับหงส์แดงลิเวอร์พูล แต่ดูเหมือนว่าเขาจะอำลาสโมสรอย่างรวดเร็ว แม้จะผ่านไปเพียงฤดูกาลเดียว หลังถูกโหวตให้เป็นผู้เล่นล้มเหลวประจำฤดูกาลของศึกลีกเอิง ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังรายงานว่าไวนัลดุม เตรียมที่จะเซ็นสัญญากับโรม่าหลังบรรลุข้อตกลงร่วมกับปารีสแซงต์แชร์แมง ที่สัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล ตอนนี้เหลือขั้นตอนของเอกสารและรายละเอียดอีกเล็กน้อย ก่อนที่ไวนัลดุมจะเซ็นสัญญาร่วมทัพหมาป่าเหลืองแดงและร่วมงานกับโชเซ่ มูรินโญ่ ลีดส์ยูไนเต็ดยังไม่สามารถหาตัวแทนราฟินญาปีกทรงอานุภาพที่เพิ่งย้ายไปบาร์เซโลนา จึงยังวนเวียนอยู่ในตลาดซื้อขาย โดยช็อตลิสต์เป้าหมายสามรายเด่นๆคือ มาลองซาแห่งวัตฟอร์ด รายงานจากฟุตแมกาโต้บอกว่า เฮดโค้ชเจสซี่มาร์ชได้เงินจากการขายปีกวัย ยี่สิบห้า ปีมาก้อนโต ทว่ายังไม่มีตัวรุกฝั่งขวาเสริมตามตำแหน่ง ขณะที่ซีซั่นใหม่ใกล้เปิดสุดสัปดาห์นี้แล้ว ยูงทองจึงเหยียบเต็มคันเร่งในช่วง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงข้างหน้า โดยเป้าหมายแรกอย่างซา ซึ่งร่วงสู่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษกับแตนอาละวาด สนนราคาที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ อีกทางเลือกคือ มาแตงเตอริเย่ของแรนสโมสรที่ลีดเคยฉกลาฟินยาไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง เพียงแต่เที่ยวนี้อาจต่างต้องแย่งกับอีกหลายค่ายเมืองผู้ดี ปิดท้ายช้อยของมาสได้แก่ โคดี้กัตโป กัปตันของ พี เอส วี ไฮโฮเฟน ในราคา สามสิบ ล้านยูโร รายนี้ทับเส้นกับอาร์เซนอลที่เล็งไว้เช่นกัน มาลังซา กองหลังชาวฝรั่งเศสมีความปรารถนาที่จะย้ายกลับไปเล่นในลีกเอิงกับโมนาโกมากกว่าที่จะไปร่วมทัพฟูแล่ม ซาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เชลซีจะปล่อยตัวในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ โดยมีโมนาโก ทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสและฟูแล่ม ทีมน้องใหม่จากพรีเมียร์ลีก เป็นสองทีมที่แสดงความสนใจอย่างจริงจัง อีฟนิ่งสแตนดาร์ดรายงานว่าซาปรารถนาที่จะย้ายกลับไปเล่นที่ลีกเอิงอีกครั้ง เพื่อร่วมทัพโมนาโกในสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม พร้อมด้วยเงื่อนไขซื้อขาดหลังจากนั้น มากกว่าที่จะไปตกระกำลำบากหนีตกชั้นในพรีเมียร์ลีกร่วมกับทีมน้องใหม่ฟูแล่ม ซาวัย ยี่สิบสาม ปี ฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ถูกปล่อยไปเล่นให้กับปอร์โต้ในสัญญายืมตัวตลอดทั้งซีซั่น แต่ได้ลงเล่นเพียงเล็กน้อย ก่อนจะกลับมาอยู่ในทีมของโทมัส ทูเคิลซีซั่นที่ผ่านมา แต่ก็ได้ลงสนามไม่มากนัก เคยทำผลงานยอดเยี่ยมในลีกเอิงกับนีซสี่ฤดูกาล ก่อนหมดสัญญาและย้ายมาอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบ อัลฟองโซ เดวิส แบ็กซ้ายของไบเยิร์นมิวนิก นอกจากจะเตะบอลเก่ง แฟนสวย แล้วยังจิตใจดีมากๆ เมื่อบริจาคเงินรางวัล เบี้ยเลี้ยงทั้งหมดที่จะรับในฟีฟ่าเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ให้การกุศลชาวแคนาเดียน รายงานจาก ที เอ็น เอส บอกว่า นักเตะรายดังกล่าว ซึ่งเกิดในค่ายผู้ลี้ภัย และเติบโตยังเมืองแอดมอนตัน บนแผ่นดินใบเมเปิล ตั้งแต่ ห้า ขวบ เมื่อติดตามครอบครัวชาวกานาที่โดนผลกระทบสงครามกลางเมืองไลบีเรีย ที่แคนาดานี่เองที่มอบชีวิตใหม่ให้แก่เขาและครอบครัว ดังนั้นเมื่อมีโอกาสตอบแทนคุณแผ่นดิน เดวิสจึงไม่ลังเลที่จะยกรายได้ในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ของตัวเองให้กับองค์กรการกุศลต่างๆ นำไปช่วยเหลือผู้ตกยากอีกทาง ประเทศแคนาดาอ้าแขนต้อนรับผมและครอบครัว ให้โอกาสเรามีชีวิตที่ดีขึ้น มอบสิทธิให้ผมได้ใช้ชีวิตตามความฝัน เป็นความภาคภูมิใจที่ได้เล่นฟุตบอลนามทีมชาติแคนาดา และผมต้องการตอบแทนคุณแผ่นดิน ดังนั้นผมจึงได้ตัดสินใจบริจาครายได้ทั้งหมดในฟีฟ่าเวิลด์คัพแก่การกุศล